ที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้าน วันนี้นะครับผม สิบสอง สิงหาเป็นวันแม่ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านพร้อมนะครับ ผมหนาเวทีแล้วก็แม่แม่ทางหน้าจอที่รับชมทั่วโลกครับวันนี้ก็ขอให้บุคคลที่เป็นแม่นะครับผมหรือ เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านนะครับ ผมมีความสุขนะครับสุขภาพแข็งแรง ฝากลูกฝากเต้าใครเพ่งโตเกียวมิวสิกน้ำแน่ ลูกบ้านนี้อาจจะหยาบอาจจะมึนแน่ แต่ลูกก็ฮักแม่เด้อวันนี้นะครับผมนำเสนอตอนที่มีชื่อว่านาง สิบสอง นะครับผมเล่นวันที่ สิบสอง สิงหา อี พี ห้าสิบสอง ลงเลขสองแทบทุกคำนะครับวันนี้ฝากบอกเลยว่าความสนุกสนานเราเพียบเยอะแยะไปหมดนะครับจริงๆแล้ววันนี้นอกจากทีมงานโตเกียวมิวสิกแล้ว ศิลปินรับเชิญของเราก็ยังเยอะแยะมากมายไปหมดครับ มีใครบ้างคุณนกพงศกรนะครับพี่เด่นชัยวงศ์สามารถ แล้วก็อีกหลายท่านในค่ำคืนนี้ที่จะมาเซอร์ไพรส์บนเวทีของเรา มื้อนี้ต้องขอบคุณกรวินคลินิก ขอบคุณครีมกันแดดและ body oil แบนโซ สินค้านำเข้าจากเกาหลีครับ ขอบคุณน้ำปลาร้าสิริพรรสแซ่บแซ่บทุกครกอร่อยทุกหยดทุกเมนูครับ ขอบคุณยาสีฟันฟินเดน ยิ้มสวยมั่นใจใช้ฟินเดนนะครับผมขอบคุณฟินคลับขอนแก่นที่มอบความฟินฟินให้กับสาวๆหนุ่มๆในทุกค่ำคืนครับมื้อนี้นำเสนอในรูปแบบนาง สิบสอง บางคนงงว่าทำไมนาง สิบสอง ของเรา costume ถึงเป็นแบบนี้ถึงเป็นอย่างงี้นะครับผมปกติแล้วในวรรณคดีหรือว่าในประวัติศาสตร์จะเป็นแต่งตัวแบบโบราณโบราณแมนบอแต่มือนี้มีคนหลุดตีมหลุดประเภทอยู่มีคนหนึ่งคนหนึ่งเหมือนมายุคกลางๆของประเทศไทยยังไงก็ไม่รู้
ครับผม ผู้ใดครับบอส
แมนบอมาถึงงานบอนี่
คอยบ่
เออ
เอาคอยว่ามันยุคเดียวกันว่าแม่นบ่คะ
มันคนละยุคบอเนี่ยเขาอยู่คนละประเทศบอเนี่ย
อันนี้อยู่ป้าดแต่งตัวคือต่างประเทศเนี่ย
ไว้
บัดข่อยมันคือจังไปวัดอยู่บ่เศร้าแท้
อันนี้นางสิบสองเวอร์ชันบ่คือในทีวีสมัยตะกี้เด้ช่องเจ็ดช่องแปดช่อง้เก้าช่องทิปน่ะนะ
โอ บ่แม่นบ่แม่นสแบบไทยๆแม่นบ่คะ
ไม่เราแสดงแบบ international
โอ้ international
ชื่อเราก็แบบมีมีแต่ฝรั่งฝรั่ง
เป็นชื่อฝรั่ง
สื่อฝรั่ง
แบบตะวันตก
แบบตะวันตกแบบมาจากเมืองฟรังอย่างสินะ
โอ้เมียงฟรัง
เมืองฟรังของเรา
ของเรา
อืม
อันนี้ฟอนฟ้านี่แค่นี่ฟอน
อับสภาครับเลส
ให้อันนี้อยู่ดิฟ้าอะไร
ไปลาออกจากอีสานคอนศรีมาอยู่โตเกียวไป กินหลายบอ
บอกินว่าหลายค่ะกินข้าวมื้อละจาน
อืม อื
จานดาวเทียม
ม <laughs> มื้อนี้บอกพี่บอกน้องครับพี่น้องความสนุกของเรารออยู่ในกลุ่ม
ค่ะ แมนค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาของเราเป็นสีกาหงนำเสนอไปรูปแบบความเป็นสีกาความเป็นน้องหง
ค่ะ
แต่มือนี้ความเป็นนางสิบสองจากแดนเซอร์สิบสองคนก็เลยเป็นต้นเหตุของเรื่องนี้นะครับเกิดเลยกลายเป็นนางสิบสองครับพี่น้อง
โอ้
ซึ่งบอกเลยว่าความสนุกของเขาเยอะไปหมด เจ้าเบิงเจ้าตอนเจ้าได้ซ้อมมวนบ่
ความแปลกใหม่ มวนค่ะ
เนาะ
มวนอีหลีเลยค่ะบอสเป็นความแปลกใหม่ด้วยผสมประสานกับกินไอของนางสิบสองของประเทศไทยพร้อม
อืม ตอนชินจังโชว์ในกลุ่มนี่เสียงชินจังเป็นยังไงเนี่ย
อะไรก็คะ
ตอนคู่ชินจังโชว์อยู่ในกลุ่มตอนซ้อมมันสปอยนะจ๊ะหน่อยน้ำเสียงของครูชินจัง
ว่าต้องเว้าถึงค่ะพี่น้องเว้าเรื่องเสียงคู่ชินจังนี่เนาะแต่ไหนเท่าใดได้ค่ะ
ครับ เสียงดีบักคักบักเนมันบอ
ไหลตลอด
มันเป็นคอนเซปต์เด้เราอาจจะประมาณว่าในข่ายมีแต่คนเสียงดีแล้วถ้าเราไปเสียงดีคือผู้อื่นเราอาจจะบเด่น
แมน แมนอยู่ค่ะเป็นเอกลักษณ์เนาะ
อืม อืม
คนจะได้จื้อได้ว่าคันลองขึ้นมาปุ๊บนี่ โอ้ไปเสียเด็กชู้ชินจังแน่นอน
แบบไอโอ
เอาจังเล่าลองเพลงสิเด้
เออแบบจังไหน
ขอกอดยอดเลียนทุกคืน
<laughs> หรือว่าเราเห็นเป็นคอนเซ็ปต์เป็นคอนเทนต์หรือเปล่า
มันฉันว่าว่าแมนคอนเทนต์หรอก
มันเป็นอย่างไง
มันเป็นอีหลี
มือนี่มวนคักมวนแน่ครับพี่น้องวันนี้เราก็อาจจะไม่แนะนำศิลปินเพราะว่าคงรู้จักหน้าค่าตากันค่อนข้างครบถ้วนแล้ว
ค่ะ แมนค่ะ
แมนบอติดตามมาว่าปีหนึ่งสองปีแล้วมือกับแนะนำตัวสู้มือสู้อีพี่ให้เป็นบา
แมน อีพีที่หาสิบสองไปแห้งแล้ว
แมนบอ
นาสิคุณนาคุณตากันเบิดแล้วล่ะเนาะ
เออเดี๋ยวให้มาเดี๋ยวให้มาดูนะครับผมสมหน้าสมตาของศิลปินรับเชิญของเรานะครับผมคุณนกพงศกรครับ
ค่ะ โอ้ศิลปินรับเชิญของเราวันนี้ปะคะ
แล้วออกมองไหนนี่
ออกป้องไหนว่าเป็นเราบินมาที
ออกป้องไหน
ว่าเป็นเราบินมาบ่นกพงศกร
ไฮโดรลิกบอก
มีบ่คะ
สลิงบอก
มาแบบใด
จังเหลียว
หรือจะได้ใช้รถทุกยู่มา
มีมันนี่ผู้ใดล็อกตัวแล้วไว้ ผู้ใดล็อกตัวแล้วไว้
อันทีมงานปล่อยโซ่ให้นกพงศกรเนี่ย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่นกพงศกรหน่อยครับปาด
สวัสดีค่ะ
กับบ่ได้ยินกับบ่มีคนไปนำเอาเนี่ยเนาะ
จากหลาบนอยู่นี่เขาบนน้ำดอกเขาให้ฟังเอาเอง
ฟังจะได้มันมีซีรีส์อยู่ในห้องแต่งตัว
เตะเก็บเสียงบอก
แมนป้าเป็นยังอีบัน
อันนี้ทีมงานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกครับพี่นก
ปาดมันอยู่เสียมีหัวคือว่ามีพูดจังสี่
เอา มันเป็นจังได
เออ
อยู่เสียงวีหกมันเป็นจังได
เมื่อกับเป็นจังสี่เป็นจังสี่อยู่แล้ว
เป็นยังไงคะ
เป็นตูบสูบ
<laughs>
สวัสดีแม่ๆทุกคนครับผมสวัสดีแฟนๆทั่วประเทศนะครับที่ชม stream ไลฟ์สดนะครับโตเกียวมิวสิก
ครับ
อีพี
อี พี ที่ห้าสิบสอง
อี พีที่ห้าสิบสอง
เอิญสื่ออะไรมันเรียกชื่อค่ายให้มันถูกนะ อย่าผสมประสานนะ
เอา มีลืมแน่กายาวากันเถอะเว้ย
มือนี่เป็นแน่ๆตั้งแต่ลูกสาวน้องอาอายมาสามเทือสี่เทือเขาบอกว่าเอ้าทำไมไม่เอาพ่อน้องมาบ้างทำไมเอาแต่ลูกมา
แมนครับความเป็นจริงแล้วผมบางอยู่เขาบ่ได้เชิญ
อืม ครับ
แมน
เอามาบอก
มา
อันนี้ความจริงดิ
ความจริงก็ยังมาเอามันคือบ่บอกว่ะ
อืม
มันสิเอาไปจังไหนคือสิไปตั้งแต่อาอาย บอก หาที่ทักมาหาก็อยากอายอยู่ดิสิบอกว่าเอาอันบิ๊กคือบ่เอาอายไปน้ำแหน่สิ
เออ
เขาก็บอกกล้าว่าแมันบ่ใครอยู่เพิ่นมีจิตสำนึกเอื้อนอายมาไหลน้ำมือนี่ ขอบใจหลายๆเด้อล่ะเด้อ
แมนเบาข้ามจริงบ่นี่
ความจริงอยากมาตะโดดแล้ว
สองครั้งแล้วน้องอายมาวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดี
ใช่ แม่นครับมื้อนี้เพิ่นสิเรียน
เนาะ
The Musical เรื่องหน้าสิบสอง
เพื่อนในเปลี่ยนอย่างเนี่ย
กูก็เป็นคนที่สิบสองกูแล้วเนาะ
มีมัน
เอา
เอา
แบบใด
เอา
คือไปบอกเขาจังสันเขาก็เลยหูกวนบัดนี้
เอา
อุตส่าห์จะบอกเขาว่าแตงไส้
สิแต่งยิ่งตี
เอา
เอาไปหาโปะบอกก่อนละบัดนี้ ตายละอุตส่าห์เสียงวิกไว้ยังดี
บ่แม่นหยังดี
เป็นใด
ฮะ
ก็สิว่าจังสั้นเราบ่ได้เอาสุดผู้ชายมาจักสุด เราเอาแต่สุดลาตีมามือนี่
เอา ป่านนั้นคือว่าเป็นพระเอกหมอลำยังดีคือสิบอกสุดผู้ชายมานำ
แต่แต่ล่ำอยู่วงแล้วก็ล่ำเป็นผู้หญิง
เอาล่ะ ไอเรียนมาเมินเหรอดิ
เตี้ย
ไอประชุมลูกน้องไอก็บอกแล้วว่า
บา
น้องๆผู้หญิงนางเอกนะคนที่บุคลิกภาพไม่ดีน่ะเดินมาถามพี่ได้ไอสิแนะนำทุกอย่างเพราะว่าไอก็เคยเป็นนางเอกมาก่อน
ครับ โอ
แม่นเรื่องไม่งานเราไม่ได้ลูกใครเป็นกระเทยนั่น
้ โอ
เชิญเถอะ
้
เอาเอาเสียงไป
อุ้ย เอา
ถ้าโดนแล้ว
เอา
มานานเชิญแค่
เดี๋ยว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 
ยัง
ผู้ใดนี่
เอาเป้าตัวนี้
เอาเป้ามาหยัง
เป้าโตเกียว
เป้ามาหยัง
เอา
เม เป้าโตเกียวจังไหน
ครับ
อี พี นี้ไม่ได้เชิญคุณเป้าเลยคุณเป้ามาทำไมฮะ
นั่น
โอ้ยมีแต่ว่าจังสี่นั่นล่ะ ว่าแต่บ่เชิญบ่เชิญมาย่ำไหนบ่ได้เป็นคนดีน้ำเขาจักเทีย
เป็นคนหยัง
เป็นแต่สัตว์เป็นแต่ เออรอบที่แล้วก็เป็นแชร์
เออ
รอบก้อนกูได้เป็นนก
รอบนี้เด้
รอบนี้กูได้เป็นยักษ์
รอบนี้
เจ้าเขาคือว่าเจ้าเป็นอันตำนานนางองค์นางเอกอันคู่บิกกี้คือให้โบจังซี่
จังมานั่นล่ะเอิญมากกับพานั่งเอกมาเป็นนางเอกแน่เด้อแม่
เออ
เออ
มาย่ำใดได้เป็นสัตว์ทุเทียอารมณ์
ทั้งทั้งผุ่นจะมาหาทั้งผีสัตว์
เพิ่นเห็นศักยภาพ
ศักยภาพที่ลูก
ใน character บุคลิก
แมน
อันนี้บอดเก่าดินี่
หุยอีดีนา
แมนครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เนี่ยสรุปว่าเราซื้อเราซื้อดกหรือเราซื้อเกา
บอด
โอ้ย
คือว่าบอดนก
อุ้ยยันแต่บ่ว่าตลกเนาะ
เอายานเพื่อนเพื่อนมาอีกนี่ อันนี้ก็ขอมาทำได้นี่ก็ได้
เอาเดี๋ยว
บอด
เขาพอกันแม่นว่าเมื่อนั้น
อ่ะ อ้าว
แม่นว่า
อ้าว พี่
อัน
อ้าว
เดี๋ยว
อยู่ข้างเมม
เอ้ย บ่แม่นแม่นเจ้าบ่ไปไล่เมื่อนั้น
แมนอลังการโชว์นั่นล่ะ
โอ้ยข่อยว่าอยู่หน้าหน้าคุ้น
อ๋อบอดเก่าเพิ่นบ่
ๆแม่น
ตั้งแต่
บอด
ครับ
เพิ่นพันไล่ออกกันบ่
ไม่ห่วย
อ๋อ
ตั้งแต่สมัยเป็นน้ำวีหกปี
ไปอยู่
โอ
ปี
แรก
เนี่ยน้ำ
แรก
้
น้ำวิหก
โอ้ตั้งแต่มีโชว์อันผูกข้อตายอันดังๆอันตี
แมน
โอ้ยนะก็ว่าดีๆแน่
เอา
จำมันมันดีๆอันผูกข้อตายว่าเป็นตะดีปันใด
เอา เอามันกับอลังการโชว์มันก็ดังโชว์นั่นเนาะ
แมน
อีอัว
ครับ อืม
น่าหนางสิเด้
เออเอาบังกันนะเอาบังกันนะย้อนตำนานบังกันนะ
ปัดติโท อีอัว อีซาซัวอัปปี
มาอยู่หันมาอยู่หัน
อีลูกกาลี อีฮัส มึงสมาเดียนเจ้าให้เขาเดาตัวมาเศร้าโอ้ยอีฮัสต่ำต่ำเอ้ย
แม่ แม่ยะตีหนู
โอ้อันนี้เป็นแต่บ่ได้ผูกข้อตายดอก
เป็นอย่างอ่ะ
เสียกก็ขาดก่อน
เสียค่ะ
ได้ว่าท่านตายซ้ำเสียขาดปั๊บ
มันหลับบ่ไหว
เออรับบ่ไหว
แม่จะว่าอัว
เอาไว้
นั่งเรือ
อันนี้ไปอ้วนนั่งหัก
นั่งมาเป็นตะเกียงอ้อมแสบเถอะ
ค่ะ
ค่ำคืนนี้รอติดตามพี่นกกับแม่เป้าว่าจะสวมบทบาทได้มันสนุกแค่ไหน
ครับผม ครับ
นะครับผมรอติดตาม เอฟ ซี จากเสียงวิหกก็เดินทางตามมาให้กำลังใจในกลุ่มปิดเยอะมาก
ครับ
เอฟ ซี แม่เป้าก็เดินทางมาเยอะมาก
ใช่ไหม
เอฟ ซี พี่อัชราก็เดินทางมาเยอะมากเช่นกัน
มาต่างว่าอุ้ยสองขั้นรถ
รถบัสน่ะ
ว้าว
รถจักรยาน อีกขั้นหนึ่งโซ่ตกอยู่ซอยกันมายังบ่ฮอดอยู่
พูดเลย อยู่บึงหนองโคตรผลภาพท่านใดอยู่
อืมโอเคเดี๋ยวให้พี่นกกับแม่เป้าไปพักผ่อนอัน
เออสัวตก
เอา
นี้คือชุดปลอมนะนี่
เอาบุตุกับพักผ่อนคันเราได้หรอ
เจ
แต่มาหอดแม่
เออ
บออันไล่ลงอะไรทางทางการนะซื้อ
โอ้กูสั่งให้อันเขาว่าเขาว่า
ไล่ลงทางการ
เออ
ไรโลกนี่กูเดี๋ยวเป็นเสียวสันหลังบ่เศร้า
เป็นหยัง
ไปว่องไหนเขาก็ไล่กูลง
คือบาน
โอ้ยอย่าหาว่าไปวงใดเขากะไรลงดอกเจ้าของอย่าไปเอง
คือบา เอาคือว่าเสียงวีหกมาซื้อตัวปีนี้มันแมนอยู่บ่เขาแหงซา
นี่ซื้ออีกแล้ว
โอ้ยนี่เด้อซื้อโตอย่าเตอเงินจ้างไล่สดมาไล่ฟรีกูกับบ่มีมันซื้อจังไหน
อยู่ เอาบ่ซื้อในบ่เสียงดีๆมานี่หากเราละมันแหงมันร้าวเดี๋ยวบ่ซื้อในตีนี่
บ่
พอกูบ่
มีวงเดียวเท่านั้นกล้าซื้อ
เป็นไง วงใด
อืมวงนั้นแหละ
อ่ามาแชร์ไป
ย่านคนได้ย่านคนได้ลืนวงย่านคนได้ลืน
แม่
<laughs> นี่ล่ะโตเกียวนี่แหละจะซื้อแม่เป้า
โอเค
<laughs>
บิ๊กบิ๊ก
อ่ะ
บิ๊กให้ไอ้ทีมไทยเนี่ย
ว่าจังไหน
นะ
ไอ้บอกกล้าซื้อไปยูเสียมีหกดอก
เป็นหยัง
จ้า
กูยายน้อยยกมือเอากูออก
วะ
ว้ายแรงมาก
โอเคเดี๋ยวแม่ไปพักผ่อนแล้วนะคะ
อ่ะแล้วใครเป็นคนดำเนินเงินตา
เอา
กูกูกูจะออกข่าวไหมพรุ่งนี้นี่
เอา เอาแบบไหนเนี่ย
เว้ย
ไม่นอฮือ
มันเป็นจังซี
เป็นจังไหนค่ะบอด
วันแม่ตัว
มือนี้วันแม่
ก็ต้องร้องเพลงแม่
แมน
อันนี้แม่หยังนี่
อันนี้แม่เล่า
โอเค
บอด เจ้าจำได้บ่
ว่าจังไหน
เจ้าเคยดูดนมข่อยเทียนึง เอาพวงมาไล่มาไหว้ข่อยพร้อม
นมไดนมไตนมลางนมทึง
นี่เด้นี่เด้นมนี่เด้นี่
ว้าย โอ้ย